อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Table Casting นะ ซึ่งผมไม่เล่นนอกรอบมานะ มีขุดนี่มาด้วย ผมกะว่าจะตกแต่งบ้านสักนิดสักนิดหนึ่งนิดหน่อยเฮ้ยนิดหน่อยเฮ้ย พูดอะไรวะ ก็ ไปตรงนู้นมาเนาะ ตรงตรงนู้นมาเออ ที่แกรนแคนยอนเออใช่ผมไปที่แกรนแคนยอนมา ซึ่ง ผมก็จะมาเล่น Minecraft อีกครั้งนะ อี พี ที่สองนั่นเองนะอืม เออซึ่ง ทำอะไรดีวะวันนี้ งงเนาะ เออออกสำรวจค่ะ ออกสำรวจดีกว่าเปล่า เออออกสำรวจออกสำรวจ แล้วก็หาขนแกะด้วยเนาะ เพื่อฝนวะโอเค ไปทางฝนนี่แหละ เอาไง เอาไงดีจะเอาดีไหมไปทางฝน หรือขุด ขุดต่อหรือตกแต่งบ้าน อ๋อตกแต่งบ้านก็ได้เออ โอเคครับ ใครอยากจะไม่ดูตอนที่ผม <coughs> แต่งบ้านนะครับ ก็ข้ามไม่ได้เลยอ่ะ ข้ามไม่ได้เลยนะฮะ แต่ผมแปะเอาไว้ให้ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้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  โอเค โอเคอะ กำลัง แต่งบ้านนะครับ เก็บเก็บเก็บ อะไรมาหมักลุกเลยเว้ย แล้วผมบอกเวลาให้นะตรงนั้นอะบอกเวลา โอเค อืมทำอะไรเยอะ ตกแต่งบ้านมันก็น่าเบื่อไปอีกแบบเนาะเออ อืม อืมยังไงนะ บู เกมนี้อยากบู บูบู นะอ่ะฮะ ผมก็มี TikTok เนาะ ชื่อ Turbo Casting เหมือนกัน ไปหาดูได้ ผมว่าจะลงแต่เรื่องไร้สาระนี่แหละเออใช่ อืม ผมจะลงแต่เรื่องไร้สาระเออ โอเคเออตัดทิ้งไว้เลย ตัดสติ๊กเลยเว้ย โอเค ก็น่าจะได้ตรงนี้นะสิบหนึ่งสิบเออใช่ เออ โอ้โห มีสีอะไรอีก สีนี้เอาเอาเลย โอเค อืม นะ ดึกแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้โห อ๋อตอนนั้นตกใจตกใจ ทำอะไรเออ เอาเลยไม่ไม่ไม่ เออเอาเลยสวัสดีครับ เชี่ย โอ้ ฮะ เดี๋ยว นั่นเอง คุณมาสปาอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย สบีสบีสบีเอาเอาสบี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  มีเรื่องเอาบูดีกว่าวันนี้บูแรกบูแรกกู แต่ว่าวันนี้มีอารมณ์เว้ย บูแรกบูแรก บูแรกเว้ยบูแรกนี่จะมาบูแรก มีดาบ สเกลสเกลก่อนสเกลก่อน มาเลยครับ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  มาเลยครับมาเลยวิ่งเลยเยอะ เยอะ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  วิ่งวิ่ง อ่าแมงมุมมานี่มานี่ หาแมงมุมอยู่ด้วยทำเตียง ทำขนแกะ โอเคโอเค โอเค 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 เดินหาแมงมุมด้วยเนาะ โอเคไม่กล้าแมงมุมเลยเดี๋ยวซอมบี้น้ำแดก โอเคครับ โอเค เร็วๆมาเนี่ย นี่วันนี้พี่จะเต็มด้วยโอเค ไปดูทางไหนสิ โอ้โหแม่งอยู่เป็นระเบียง ได้มึง มึงอย่า เออ ดีดีดีไป ไม่ไม่มายุ่งเลยไม่มายุ่งเลยโอเค คือไม่ ไม่มายุ่งกับสักหน่อย อ่าแมงมุมมาดีดี มานี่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  เฮ้ย เวนกลับบ้านละเวนไป โอ้โห นะฮะคือ นะ อย่าทิ้งเขาไว้ข้างนอกไม่ได้นะรู้สึก ทิ้งเขาไม่ได้ เพื่อเขาไม่ได้ เป็นหนึ่งเอาใจแมงมุมมาแป๊บ มีหกเซน โอเค หกเซน คาบอะไรได้บ้าง คาบอะไรไม่ได้ แมงมุมคาบอะไรได้บ้างอ่ะ มีแมงมุมอ่ะ อ้าว สี่เส้น เท่ากับหนึ่งอัน อ๋อ โอเค เล่นไปเรื่อยเนาะเฮ้ย เอสเค โอ้ อู้ อู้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 ครับครับ โอเค อืม ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนเช้าเลย เชี่ยเชี่ยกูตกใจ อืมไหนเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตีกู โอ้ย เอาละฮะโอ้โหเว้ย ก็ โอ้โห เชเชเชเด็กเวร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 มึงไปมึงไปไอเด็กเวร โอ้ยเด็กเวร ไอเด็กเวรเนาะทุกคน เด็กเวรโอ้โห เฮ้ย เป็นอะไรอะ กัดกันเฉยเลย ชิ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  สเกลตันมันให้กู ไม่อ่า อ่ากูไม่เอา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  ส่วนตัวมันมัน มันตีกันทำไมอ่ะ ไหนไหนอ่ะอยู่นี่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 เจอ เจอตัวมึงแล้วเจอตัวมึงแล้วอืมแตกแตกไปไป ก็ โอ้โห ทำเอาเหนื่อยเลย โอ้แก แก อ้าว นี่ความหิวของเรานะฮะ เฮีย ในในที่ตัดที่ตัดนี่เจอแล้วที่ตัดมา ตัดมา เราจะได้มีที่นอนด้วย จะได้มีที่นอนแล้วสิ ที่นอนที่นอน ที่นอนจ้าที่นอน ที่นอน จิ๊บอือหือขอไอ้สิบอัน ก็ไก่ไข่ทิ้งนะ ตาตัดขนได้เปล่า อ้าว เออ นั่งได้แต่ตัดขนไม่ได้ แกอีกตัวมึงอยู่ไหนแล้วอะ อย่าบอกนะว่ามึงตกลงไปแหละ กูว่าใช่ว่ะแม่งตกลงไป <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปนะฮะ เอานี่ก่อนโอเคครับ อืมไปดูกันเลยมันคือไอ้อะไร เฮ้ยประตู Nether ประตู Nether ที่ที่พังแล้วเหรอ อืมก็น่าจะใช่เนาะผมว่าเฮ้ยมีกล่องด้วย เฮ้ยมีกล่องด้วยไหนดูสิ เฮ้ย ยิดขี้ โหขุดทองเหรอที่ขุดทองเฮ้ย ที่ผมพูดจริงนะผมไม่ได้จัดนะเนี่ยผมพูดจริง ผมรับรองผมไม่ได้ จัดนะผมมาเจอมันเฉยเลย คือ เนี่ย เฮ้ย ผมเพิ่งมาเห็นนะไอ้นี่คืออะไร โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย คืออะไรขุดได้ไหม เอ้าขุดได้โอ้ อ้าวเวน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้ โห โอ้โห เฮ้ย เจอของน่าสนใจอะ ทำไมง่ายมากเลยวะ อ๋อน่าจะเป็นของ Nether ซะด้วยนะเออน่าจะใช่ของ Nether โอเคอะ โอเคครับ เริ่มจะแกะอีกตัวนึงแหละไป แกะอีกตัวนึงอยู่ไหนวะแกะ แกะจ้าแกะอยู่ไหนจ้าแกะ แกะอีกตัวนึงอยู่ไหนแล้ว เฮ้ยแกะ เมื่อกี้ผมเห็นแกะอยู่นะ แกะมันหายไปไหนแล้ว แกะเอาเหี้ยลูกหมูนึกว่าแม่หมู เออโทษโทษ no no you know เออ you know ไม่งัวเออ โอ้กินหน่อย มันคืออาหารของเรานะฮะใหญ่ตามมา งอ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจฝั่งนู้นไปนะ ค่อยไปนะฮะก็ ครับกลับบ้านก่อน เนาะนี่คือของที่เราตายมาทั้งหมด ซึ่งมันคืออะไรบ้างไม่รู้ คือ เจอนี่เฉย เขาเรียกว่าอะไร เอ็นอะไรเนี่ยลิ้น ก็ลอง กดดู เย็ดเค เฮ้ย เฮ้ยแต่มันพังเร็วอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะไม่ใช้นะ ผมจะไม่ใช้ตัว เนาะ ผมจะไม่ใช้เนื้อสัตว์กลับบ้านก่อน โอเคครับ ไป อ้าวเฮ้ยอาหาร อื้อหืออาหาร ครับ กลับบ้านก่อน ไปรีอาหาร ไปทำอาหารกัน โอเค ซึ่ง เอาอะไรเป็นเชื้อเพลิงดีวะ เออ เออ เอาอะไรเป็นเชื้อเพลิง ไม้แล้วกันนะเออไม้ไม้ไม้ กูจะตายแล้วเฮ้ย นะมันจะตายแล้ว โอ้ มาชิ้นหนึ่งโอเค อีกชิ้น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 หนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งโอเคครับ เอ ไปออกออกกิน เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ครับขอบคุณครับ